สวัสดีพี่น้อง มาทำกับข้าวกินกันวันนี้ ต้มจืดพี่น้อง รสดี รสดี ผงชูรสสักหนึ่งช้อน ซอสปรุงรส น้ำมันหอยพี่น้อง มาใส่หมูสับพี่น้อง หมูเราใช้หมักไว้ ใส่หมูบดต้องเบาๆไฟพี่น้อง เดี๋ยวหมูแตกหมด มา หมูบดก็ใช้พอละ เดี๋ยวรอให้เดือดให้หมูสุกก่อน โอ้ย หมู น้ำเดือดพล่านเลยพี่น้อง นี่ตั้งโอ๋พี่น้อง ตั้งโอ๋ โอ้ย ถูกมากพี่น้อง 20 บาท ตาชัยไม่แน่ใจนะ ครึ่งโลมั้ง 20 บาท กำบัลล่มบัลล่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่ตาชัยเอามาแค่กำมือเดียวพี่น้อง ต้มจืด นี่เลือดหมู ตาชัยต้มไว้แล้วนะพี่น้อง ต้มกับน้ำเกลือแล้วมาล้างน้ำเกลือออก ต้มเลือดหมู ตั้งโอ๋ ใส่เต้าหู้ ใส่หมูสับพี่น้อง กับข้าวโบราณ เคยทำกินกันไหม อันนี้เต้าหู้พี่น้อง ต้มจืดแบบโบราณ ไป เดี๋ยวให้เดือดอีกหน่อยพี่น้อง เพราะเลือดหมูอะไรเราสุกเรียบร้อยหมดแล้ว ให้เดือดอีกแล้วใช้ได้เลย โอ้โห น่ากินมากพี่น้อง ต้มแบบบ้านๆ แบบบ้านนอกอ่ะ หมูสับชิ้นใหญ่ๆ ใช้หมักซอสปรุงรสน้ำมันหอยรสดี เลือดหมูนิ่มๆ พี่น้อง เต้าหู้ไข่ น่ากินมาก สดร้อนๆ พี่น้อง ไปทำกินกันดูไม่ยากหน้านี้ โอ้โห ตั้งโอ๋พี่น้อง ถูกมากตั้งโอ๋นะ ถ้าใช้ไม่แน่ใจครึ่งโลหรือโลจะกำบัลล่มเลย ถ้าใช้ยังอยู่ตู้เย็นนี่กินอีกหลายวันเลยแหละ ถูกมากตั้งโอ๋ สวยๆ ไปเดือดแล้วพี่น้อง ปิดไฟ เดี๋ยวผักจะเละ นี่โรยด้วยกระเทียมเจียว พริกไทย น่ากินไหมพี่น้องกับข้าวบ้านๆทำง่ายๆกับตาชัยมีหนวด ต้มเลือดหมูใส่ตั้งโอ๋ใส่เต้าหู้ไข่ใส่หมูสับ ไปทำกินกันดูพี่น้องซดโล่งๆร้อนๆกับข้าวบ้านๆทำง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมาก ขอทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง